ห้า ฌานสูตร ว่าด้วยฌาน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า หนึ่ง อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยปฐมฌาน สอง อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยทุติยฌาน สาม อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยตติยฌาน สี่ อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยจตุตถฌาน ห้า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะฌาน หก อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะฌาน เจ็ด อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะฌาน แปด อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เก้า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยสัญญาเวทยิตนิโรธ เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยปฐมฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน ละถึง เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในปฐมฌานนั้น โดยเป็นสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อนเป็นที่ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอย่อมทำจิตให้กลับจากธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้วจึงน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุว่า ภาวะที่สงบปราณีตคือความระงับสังขารทั้งปวงความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวงความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัดความดับนิพพาน เธอดำรงอยู่ในปฐมฌานนั้นย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้น จากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก ภิกษุทั้งหลาย นายขมังธนูหรือลูกมือของนายขมังธนู พยายามยิงลูกศรไปที่หุ่นหญ้าหรือกองดิน สมัยต่อมาเขาเป็นผู้ยิงลูกศรได้ไกลยิงไม่พลาดและทำลายกายขนาดใหญ่ได้แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน ละถึง เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในปฐมฌานนั้นโดยเป็นสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อน เป็นที่ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอย่อมทำจิตให้กลับจากธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้วจึงน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุว่า ภาวะที่สงบปราณีตคือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวงความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัดความดับนิพพาน เธอดำรงอยู่ในปฐมฌานนั้นย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้น จากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยปฐมฌาน เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยทุติยฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ละถึง เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยตติยฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ละถึง เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยจตุตถฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์และไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เพราะละสุขและทุกข์ได้เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในจตุตถฌานนั้น โดยเป็นสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อนเป็นที่ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอย่อมทำจิตให้กลับจากธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้วจึงน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุว่า ภาวะที่สงบปราณีตคือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัดความดับนิพพาน เธอดำรงอยู่ในจตุตถฌานนั้นย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้น จากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก ภิกษุทั้งหลายนายขมังธนูหรือลูกมือของนายขมังธนู พยายามยิงลูกศรไปที่หุ่นหญ้าหรือกองดิน สมัยต่อมาเขาเป็นผู้ยิงลูกศรได้ไกลยิงไม่พลาดและทำลายกายขนาดใหญ่ได้แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุจตุตถฌาน ละถึงเธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนา ละถึง ที่มีอยู่ในจตุตถฌานนั้น ละถึง เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยจตุตถฌาน เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้บรรลุอากาสานัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้อยู่ เพราะล่วงรูปสัญญาดับปฏิฆสัญญาไม่กำหนดนานัตสัญญา เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในอากาสานัญจายตนะฌานนั้น โดยเป็นสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อนเป็นที่ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอย่อมทำจิตให้กลับจากธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้วจึงน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุว่า ภาวะที่สงบปราณีตคือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัดความดับนิพพาน เธอดำรงอยู่ในอากาสานัญจายตนะฌานนั้น ย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้น จากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก ภิกษุทั้งหลาย นายขมังธนูหรือลูกมือของนายขมังธนู พยายามยิงลูกศรไปที่หุ่นหญ้าหรือกองดิน สมัยต่อมาเขาเป็นผู้ยิงลูกศรได้ไกลยิงไม่พลาดและทำลายกายขนาดใหญ่ได้แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน บรรลุอากาสานัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้อยู่ เพราะล่วงรูปสัญญาดับปฏิฆสัญญาไม่กำหนดนานัตสัญญา เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนา ละถึง ที่มีอยู่ในอากาสานัญจายตนะฌานนั้น เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะฌาน เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ละถึง เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะฌาน เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยกำหนดว่า ไม่มีอะไรอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในอากินจัญญายตนะฌานนั้น โดยเป็นสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อนเป็นที่ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอย่อมทำจิตให้กลับจากธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้วจึงน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุว่า ภาวะที่สงบปราณีตคือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัดความดับนิพพาน เธอดำรงอยู่ในอากินจัญญายตนะฌานนั้น ย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้นจากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก ภิกษุทั้งหลาย นายขมังธนูหรือลูกมือของนายขมังธนูพยายามยิงลูกศรไปที่หุ่นหญ้าหรือกองดิน สมัยต่อมาเขาเป็นผู้ยิงลูกศรได้ไกลยิงไม่พลาดและทำลายกายขนาดใหญ่ได้แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยกำหนดว่า ไม่มีอะไรอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในอากินจัญญายตนะฌานนั้นโดยเป็นสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อนเป็นที่ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอย่อมทำจิตให้กลับจากธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้วจึงน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุว่า ภาวะที่สงบปราณีตคือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัดความดับนิพพาน เธอดำรงอยู่ในอากินจัญญายตนะฌานนั้น ย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็จะเป็นโอปปาติกะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้น จากปรินิพพานในภพนั้นไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะฌาน ภิกษุทั้งหลาย ดังพรรณนามานี้แล สัญญาสมาบัติมีอยู่เท่าใด สัญญาปฏิเวทะก็มีอยู่เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย อายตนะสองประการนี้คือ เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติและสัญญาเวทยิตนิโรธต่างก็อาศัยกันและกัน เรากล่าวว่าภิกษุผู้ได้ฌานฉลาดในการเข้าสมาบัติฉลาดในการออกจากสมาบัติ เข้าออกแล้ว พึงกล่าวอายตนะสองประการนี้ไว้โดยชอบ ฌานสูตรที่ห้าจบ